สวัสดีค่ะพี่อี้นะคะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงสาขา Marketing ภาคอินเตอร์นะคะ พอดีมีนักเรียนถามพี่มาตอนที่พี่ไลฟ์แล้วตอนนั้นพี่ไม่แน่ใจว่ามีมหาลัยไหนมีนะคะ พี่ก็เลยไปทำการบ้านมาฝากค่ะ มหาลัยแรกนะคะจะเป็นมหาวิทยาลัยกวางตง University of Foreign Studies นะคะ จะเป็นมหาวิทยาลัยที่อยู่ในโครงการ 211 อยู่ในมณฑลกวางตงนะคะ ก็จะมีสาขา Marketing Management นะคะ จะปิดรับสมัครตอนวันที่ 30 มิถุนายนนะคะ ค่าเทอมของเขานะจะอยู่ที่ 33,500 หยวนนะคะ หรือประมาณ 167,500 บาทค่ะ ซึ่งค่าหอพักนะคะ ก็จะอยู่ตกประมาณที่ 7,200 จนถึง 9,600 หยวนต่อปีนะคะ ก็คือ 36,000 บาทถึง 48,000 บาทต่อปีค่ะ ทุนการศึกษาที่เขาให้นะคะ จะมีกวางตง Government Outstanding Foreign Student Scholarship นะคะ จะเป็นสำหรับนักเรียนปีแรกนะคะ 10,000 หยวนต่อคนค่ะ หรือว่าจะเป็นทุนนักเรียนต่างชาติของมหาวิทยาลัยนะคะ ก็มีเช่นกันค่ะ ก็อาจจะมีแบบยกเว้นปีการเทอมนะคะ ค่าเทอมปีการศึกษาแรกเลยนะคะ หรือว่า 50% ของปีแรกค่ะ มหาลัยที่ 2 นะคะ ที่มี Marketing ด้านภาคอินเตอร์นะคะ ก็จะเป็นอู่ฮั่น University นะคะ ก็จะเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำ top 10 ของประเทศจีนเลยทีเดียวค่ะ ค่าเทอมก็จะถูกกว่าเมื่อกี้หน่อยนะ ก็จะเป็นอยู่ที่ 23,000 หยวนนะคะ หรือว่า 115,000 บาทค่ะ ซึ่งพี่คิดว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ แต่ว่าแค่แบบมหาลัยนี้จะไม่มีทุนนะคะ ถ้าน้องๆคนไหนนะคะสนใจนะคะ ที่จะเรียนต่อ Marketing แล้วรู้สึกว่า 2 มหาลัยนี้ถูกใจนะคะ ลองเม้นต์มาดูนะคะว่าเราถูกใจมหาวิทยาลัยไหนค่ะสำหรับน้องๆคนอื่นนะคะ ถ้ามีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาถามข้างล่างได้นะคะ หรือว่ากดลิงก์หน้าโปรไฟล์พี่ได้เลยนะคะ แล้วเจอกันรอบหน้าค่ะ บ๊ายบาย